เช่าซื้อรถมารถเกิดเสียเกิดอุบัติเหตุเอาไปจอดซ่อมอยากคืนซากคืนวิธีไหนที่ไฟแนนซ์รับรถคืนไปแล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายตามมาไม่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เวลาเราซื้อรถมารถสภาพไม่สมบูรณ์ยิ่งประเภทรถมือสองซื้อมามีการเอาไปจอดซ่อมไปจอดทิ้งไว้อยู่ที่อู่ช่างก็มีการรื้อการซ่อมสุดท้ายซ่อมไม่ได้มีการจอดกองซากอยู่นะฮะวันดีคืนดีเราก็โทรเรียกไฟแนนซ์ให้มารับซากรถคืน แต่ทีนี้บ่อยครั้งนะครับที่เวลาไฟแนนซ์รับรถไปนะครับก็มีการฟ้องเรียกค่าเสียหายตามมาเรียกค่าซ่อมเรียกค่าเสื่อมราคา จึงเกิดกรณีที่มีการฟ้องร้องกันบ่อยในเคสแบบนี้นะครับซึ่งก็มีลูกความประสานทนายอานนท์เข้ามานะครับว่าถูกฟ้อง เรียกค่าซ่อมคือรถแคมรี่ไปเกิดอุบัติเหตุนะฮะทีนี้หลังจากเกิดอุบัติเหตุก็มีการไปซ่อมซ่อมเสร็จคือซ่อมไม่ได้ทางไฟแนนซ์จึงมีการมายึดรถคืนไป วันดีคืนดีต่อมามีการฟ้องร้องตามมานะครับ 300,000 กว่า ซึ่งเคสนี้เกิดที่เขตบุรีรัมย์นะฮะผมก็เลยมีการประสานน้องทนายที่เขตอำเภอนางรองนะครับทนายชัยธรสาคลิน นะครับก็ให้ส่งไปเพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการค่าเดินทางซึ่งน้องทนายก็เยี่ยมมากนะฮะมีการโทร consult กับพี่อานนท์ นะครับสู้แบบไหนยังไงพี่บอกเอ้ยจัดไปเลยน้องตู่นะครับสู้ประเด็นนี้ในเรื่องอายุความ ในส่วนของการต่อสู้นะครับเรื่องที่ไฟแนนซ์เวลามีการฟ้องร้องมา ตรงนี้ การฟ้องมันจะมีการเรียกค่าเสียหายได้หลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรียกค่าเสื่อมราคา เรียกค่ารถยกเรียกค่าเช่าที่ค้างชำระหรือที่โดนกันบ่อยกรณียึดคืนไปขายขาดทุนฟ้องเรียกราคาส่วนต่าง ซึ่งในช่องการต่อสู้เนี่ยมันสู้ได้หลายประเด็น นะฮะไม่ว่าจะเป็นสู้เรื่องค่าเสื่อมราคาซึ่งผมก็เคยให้ความรู้ในหลายๆคลิปนะฮะว่าเป็นการบอกเลิกสัญญามีการนำรถส่งมอบซึ่งตรงนี้ถ้ามามองในจุดของอายุความ การฟ้องเรียกค่ารถที่ยึดไปแล้วเอาไปขายขาดทุนอายุความมัน10 ปี แต่ในส่วนของการฟ้องเรียกค่าเช่าซื้อที่ค้างชำระกฎหมายให้เวลา2 ปีนะฮะตามมาตรา165วงเล็บ6ส่วนค่า ซ่อมแซมรถค่าเสื่อมสภาพค่ารถยกกฎหมายประมวลแพ่งและพาณิชย์กำหนดไว้ในมาตรา563ให้มีกำหนดแค่6 เดือน นะฮะนับตั้งแต่ยึดรถคืนมาตรา563ก็กำหนดไว้ว่าผู้ให้เช่าจะฟ้องผู้เช่าเกี่ยวแก่สัญญาเช่านั้นท่านห้ามไม่ให้ฟ้องเมื่อเกิน6 เดือนนับตั้งแต่วันส่งทรัพย์คืน นั่นก็คือในกรณีว่ามีการคืนทรัพย์ การผิดสัญญานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเสื่อมราคา ค่าซ่อมแซมหรือค่ารถยกคือความเสียหายทั้งหมดซึ่งเกิดจากสัญญาเช่ากฎหมายให้เวลาไว้แค่6เดือนในการที่คุณจะต้องรีบฟ้องร้องเพื่อเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ ถ้ากรณีเกิน6เดือนคือขาดอายุความ แต่ถ้าเป็นค่าเช่า2ปีนะฮะแต่ฟ้องเกี่ยวกับการผิดสัญญานะประเภทว่าเอารถคืนไปแล้วขายขาดทุนตรงนี้10ปีในเรื่องนี้ก็เช่นกันนะฮะทางทนายตู่นะครับก็มีการยื่นคำให้การต่อสู้นะฮะซึ่งหลังจากนั้นก็มีการโทรศัพท์ติดต่อทนายอานนท์กลับมาบอกพี่ศาลพิพากษายกฟ้อง โอ้โหเยี่ยมมากนะฮะน้องได้ใจมาก ตรงนี้นะฮะเมื่อผมมาตรวจดูคำพิพากษานะครับก็เป็นการต่อสู้ในหลักของกฎหมายนะฮะโดยอ้างประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 563 ในการฟ้องเรียกค่าซ่อมรถนะฮะถือว่าโจทก์มีการฟ้องมา 300,000 กว่าเป็นการฟ้องเรียกค่าซ่อมเมื่อเกินกำหนด 6 เดือนนับตั้งแต่มีการคืนรถ นะครับซึ่งตรงนี้ศาลก็วินิจฉัยไว้ค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าพิเคราะห์พยานหลักฐานคำให้การนะฮะ ว่าคดีมีปัญหาวินิจฉัยว่าฟ้องโจทก์ขาดอายุความหรือไม่เห็นว่าโจทก์ฟ้องเรียกให้จำเลยที่1ชำระค่าซ่อมรถกรณีจึงเป็นเรื่องที่ให้ผู้เช่า ฟ้องเกี่ยวแก่สัญญาเช่าที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 563 บัญญัติไว้ให้ฟ้องคดีภายใน 6 เดือนนับแต่วันที่ส่งคืนเมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่ามีการรับเมื่อวันที่ 6 กันยา 62 การที่โจทก์นำคดีมาฟ้องเมื่อ 7 เมษายน 65 ฟ้องโจทก์จึงขาดอายุความ นะครับพิพากษายกฟ้องประเด็นอื่นไม่จำต้องวินิจฉัย ดังนั้นนะฮะในการที่จะต่อสู้ในเรื่อง ค่าซ่อมรถก็ดีค่ายกรถก็ดีค่าเสื่อมสภาพก็ดีเหล่านี้ถือเป็นการฟ้องเกี่ยวกับการผิดสัญญาเช่าทั้งนั้น นะฮะสามารถยกอายุความขึ้นต่อสู้ได้เลยเป็นช้อยเพราะส่วนมากสัญญาเช่านะฮะไฟแนนซ์ก็จะฟ้องมาเป็นหลายประเด็น 1 ให้ชดใช้ค่าขายขาดราคา 2 เรียกค่าเช่าที่ค้างชำระ 3 เรียกค่าขาดประโยชน์ 4 เรียกค่าซ่อมรถ 5 เรียกค่ายกรถ หลายๆประเด็นนะฮะดังนั้นทนายหลายๆคนนะฮะอย่าสละสักเปราะให้จับทุกประเด็นจับทุกข้อความที่เขาเรียกค่าเสียหายเข้ามานะฮะและยกเรื่องอายุความขึ้นต่อสู้ ซึ่งในส่วนของการต่อสู้ในเรื่องผิด ค่าเสียหายจากการผิดสัญญานะฮะก็มีฎีกาอ้างอิงนะครับเป็นฎีกาที่ 5791/2558 กำหนดว่าคดีโจทก์ในส่วนที่เรียกค่าซ่อมค่ารถยกค่าเสื่อมราคาเป็นการฟ้องเรียกค่าเสียหายของทรัพย์ที่เช่าอันเกิดขึ้นก่อนสัญญาเช่าจะเลิกตามสัญญาเช่ากำหนดให้จำเลยผู้เช่าต้องรับผิดซึ่งมีอายุความ 6 เดือนนับแต่ส่งรถคืนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 563 นะฮะฎีกาเขียนไว้ชัดเจนเลย ดังนั้นต่อไปนะครับเมื่อถูกฟ้องคดีเช่าซื้อมาดูให้ดีมีการฟ้องประเด็นไหนบ้างแล้วก็สู้ให้ครบทุกจุดมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะแวะเวียนมาให้ความรู้เช่นเคยวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ